สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
Did you get ready
กับ
'Cause you look like a beautiful nightmare.
เหรียญสองบาทนะครับหมุนเวียนนะครับ เป็นเหรียญสองบาทที่ เคยรีวิว แต่เป็นรีวิวเป็นกลุ่มก้อนนะครับ ไม่ได้รีวิวแบบ เป็นเฉพาะของปีพศนะครับ ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ กลับมารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกัน นะครับ ของเหรียญสองบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ ครับที่ อยากมา ให้ความรู้หรือว่าให้คำ แนะนำนะครับเพราะว่าเหรียญสองบาท
Don't judge me. I just wish you knew.
ของปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ย ถ้าดูในเรื่องของ จำนวนการผลิต
That's just like me.
ถ้าบอกว่าเยอะไหมก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ พอผลิตออกมาแค่ สามร้อยล้านเหรียญนะครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรอยู่ ในราคาก็ ถือว่า ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ที่ ถ้าดูตาม หนังสือกษัตริย์ไทยนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ครับทีนี้เราลองลองมาดูกันนะครับว่า เหรียญสองบาทนี้ รูปแบบในลักษณะ จะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ ครับเหรียญสองบาทหมุนเวียนนะครับ บรม บรรพตนะครับ วัดสะเกษนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ ของเหรียญนะครับ เหรียญกษาปณ์นะครับโลหะสีทองนะครับ ราคาสองบาทนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ มีรูป
I think you're really cool.
รอเก้านะ ครับ อยู่ ตรงกลางเลยนะ ครับ
Yeah, that's what I said.
เป็นรูปลักษณ์ใน รูปแบบทรงปัจจุบันนะครับ
You break it, you bought it.
ไปดูขอบด้านนอกนะครับ ก็เป็นเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับ ขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางจากมุมนี้มานี้นะครับ ก็อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า มิลนะครับ ขนาดความหนาของเหรียญ นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ จากนี้มานี้นะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด มิลนะครับ เรามาดูลวดลายด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้านะครับ กลางเหรียญมีพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จ พระปรมินทราอดุลยเดชนะครับ พินพระพักตร์นะครับ ทางเบื้องซ้ายนะครับ ทรงสลองพระองค์นะครับ เครื่องแบบเต็มยศจอมทัพนะครับ สลองพระองค์ คลุยนะครับ มหาจักรีบรมราชวงศ์นะครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยาราชนะครับ อิสริยาภรณ์นะครับ อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งนะครับ บรมจักรีบรมราชวงศ์นะครับ และมีสายสร้อยนะครับ จุลจอมเกล้านะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับ วงในนะครับ มีลักษณะ เป็นจุดไข่ปลาล้อมรอบขอบเหรียญนะครับ ก็อยู่ตรงจุดนี้นะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับ ก็จะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ถ้าด้านขวาก็มีข้อความว่ารัชกาลที่เก้าก็จะอยู่ตรงจุดนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังนะครับ กลางเหรียญมีพระบรมรูปนะครับ วัดสระเกศนะครับ ตรงกลางนี้ครับ กรุงเทพมหานครนะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับ เบื้องบนมีข้อความว่า ประเทศไทยนะครับ ถัดออกมามุมด้านขวาเนี่ยครับ ก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับ มีเลขบอกราคาว่า สอง บาทไทยกับ สอง บาทอาราบิกนะครับ โดยมีคำว่าบาทนะครับ อยู่ระหว่างตรงกลางนะครับ บอกเลขราคาดังกล่าวนะครับ ในวงรอบขอบเหรียญนะครับ ก็จะมีจุดไข่ปลาล้อมรอบบริเวณขอบเหรียญนะครับ ครับทีนี้เรามาดูนะครับว่า วันที่ประกาศใช้เป็นวันที่เท่าไหร่นะครับ ก็เป็นวันที่ ห้า กุมภาพันธ์นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของจำนวนการผลิตนะครับจำนวนการผลิตก็อยู่อยู่ที่นะครับ สามร้อย ล้านเหรียญนะครับ ราคาซื้อขายนะครับ ตามหนังสือกษัตริย์ไทยนะครับ ก็จะอยู่ที่ สิบ บาทนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของน้ำหนักนะครับ น้ำหนักก็จะอยู่ที่ สี่จุดสาม กรัมนะครับ ครับก็ได้นำมาให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ กับเหรียญ สอง บาทนะครับ ของปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ก็เป็นข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่งนะครับ ที่นำมาฝากสวัสดีครับ